สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพูดถึงการลงทุน วันนี้ไม่มีคลิปเช้านะ เพราะว่ากว่าจะตื่นก็คือกว่าจะลุกจากที่นอนก็คือเที่ยงแล้ว จริงๆฉันก็คนถามมาเยอะมากแล้วฉันก็คิดว่าเอ๊ะฉันจะพูดเรื่องการลงทุนแบบไหนดีนะ จนฉันลืมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการลงทุนนั่นก็คือการเริ่มต้น วันนี้ฉันก็เลยจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันเริ่มสนใจการลงทุน ก็คือต้องยกผลประโยชน์ให้เพื่อนฉันคนหนึ่งซึ่งตอนแรกเรียนจบแล้วก็ทำงานกินเงินเดือนเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนที่ปกติที่พวกเราทำเนี่ยแหละ แต่ฉันจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้แต่คร่าวๆก็คือประมาณช่วงวัย สามสิบ ของพวกฉันละกัน ก็คือเพื่อนก็ออกจากงานฉันก็เอ๊ะจริงๆอะรู้มาสักพักหนึ่งแล้วว่านางอะมีการลงทุนในหุ้นตลอดตลอดอยู่แล้วการลงทุนในหุ้นอะเธอคือมันจะมีปันผล ซึ่งส่วนใหญ่เท่าๆที่รู้ก็จะมีปันผลแบบต้นปีกับปลายปีอะไรใดๆเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียด คือนางก็ค่อยๆลงทุนสะสมสะสมเรื่อยๆ จนก็ยอมรับว่ามันเป็นยอดที่เยอะจำนวนหนึ่งและนางก็มองเห็นว่าโอเค นางสามารถอยู่ได้ด้วยเงินปันผล ก็คือไม่ได้อยู่แบบกินหรูเที่ยวบิน first class หรือว่าซื้อกระเป๋า Hermes แต่ว่านางแค่รู้สึกว่านางมีเงินกินใช้จ่ายวันหนึ่งสามมื้อมีเงินจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟคือนางอยู่ได้รายได้จากปันผลมันสามารถทำให้นางมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ลำบากแล้วนางก็เลยออกจากงาน ซึ่งนั่นเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้จริง ๆ หรือเพราะก็ยอมรับว่าฉันก็จะเหมือนกันหลาย ๆ คนว่าเราก็เอามีความขี้เกียจขี้เกียจทำงาน เราก็อยากมีอิสระทางการเงินที่เขาพูดกันก็เลยเริ่มศึกษา ก็ศึกษาไปงูๆปลาๆแล้วฉันก็ครั้งแรกที่เริ่มลงทุนก็เลยตัดสินใจเลือกลงทุนที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือกองทุนรวม ซึ่งธนาคารที่ฉันใช้ในเรื่องกองทุนรวมอาใบ้แล้วกันว่าเป็นธนาคารสีเขียวเริ่มต้นครั้งละห้าร้อยซึ่งถือว่าไม่เยอะเลยฉันก็เลยว่าโอเคไม่ต้องคิดมากเนาะฉันสามารถลงทุนได้เธอมันจะถึงตึกแล้วแต่ฉันยังเล่าไม่จบเดี๋ยวฉันต้องเดินอ้อมตึกแป๊บนึงนะอ่ะต่อก็สำหรับฉันแล้วฉันว่าการลงทุนในกองทุนรวมเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดก็คือเราให้เงินเขาเพื่อที่เขาเอาเงินก้อนนี้ไปไปลงทุนในเรื่องต่างๆ คือกองทุนรวมอ่ะมันก็จะมีกองทุนรวมหลาย ๆ แบบแล้วแต่ความสนใจของเราเลยซึ่งตอนแรกฉันก็ด้วยความมันใหม่ฉันก็ตื่นเต้นแล้วอุ้ยอันนู้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้ฉันลงทุนไปเกือบยี่สิบกองทุนนะเธอแล้วมันเริ่มต้นขั้นต่ำห้าร้อยใช่ไหมสิบกองทุนนี่ก็คือ ห้าพัน แล้วมันเริ่มว่าอุ้ยตายแล้วฉันเริ่มส่งไม่ไหวฉันก็เลยเริ่มดูว่าโอเคกองทุนไหนที่ฉันน่าจะยังสนใจอยู่กองทุนไหนที่แบบไม่ขนาดนั้นก็คือตัดออกซึ่งการลงทุนกองทุนรวมเองก็จะมีหลายประเภทคือประเภทที่แบบไม่จ่ายเงินปันผลกับประเภทที่จ่ายเงินปันผลซึ่งเอาจริงๆอ่ะคนทั่วไปก็มักจะบอกว่าแบบที่ไม่จ่ายเงินปันผลนะรวมๆแล้วมันจะได้เยอะกว่าแต่สำหรับฉันคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ฉันต้องการแรงจูงใจในการเก็บเงินเรื่อยๆฉันก็เลยเลือกการลงทุนแบบจ่ายเงินปันผลเพราะมันทำกระตุ้นให้ฉันรู้สึกว่าอุ๊ยดูสิฉันลงทุนไปเท่านี้ฉันได้เงินปันผลเท่านี้ถ้ามันเยอะกว่านี้มันก็คงจะได้มากกว่านี้มันทำให้ฉันกระตุ้นในการอยากเก็บเงินเรื่อยๆแล้วพอฉันเริ่มลงทุนในกองทุนรวมไปสักปีกว่าหรือสองปีเกือบสองปีอะไรเนี่ยแหละฉันก็เลยเริ่มขยายเข้ามาสู่การเปิดพอร์ตหุ้นและเริ่มลงทุนในหุ้นซึ่งน่าจะต้องเล่าในคลิปต่อไปเพราะไม่งั้นจะยาวมากก็คร่าวๆก็คือประมาณนั้นค่ะฉันเริ่มต้นจากกองทุนรวมและฉันน่ะอยากจะด้วยความที่มันเริ่มต้นแค่กองทุนละห้าร้อยต่อครั้งนะฉันก็อยากบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคน ลองสละค่ากินหมูกระทะชาบูหมาล่าสักสองมื้ออ่ะห้าร้อยบาท เพื่อให้ตัวเองด้วยนะไม่ได้เพื่อให้ใครเพื่อให้ตัวเองในอนาคตลองเก็บเดือนละห้าร้อย ห้าร้อยก็ได้ให้มันเริ่มมีแนวทางให้เรามองเห็นภาพว่าเราจะเก็บเงินไปเพื่ออะไรลองทำดูไม่ต้องเครียดหรือต้องกดดันตัวเองอะไรขนาดนั้นคือให้มันลองสบายๆเพราะถ้ายิ่งกดดันฉันถ้าแตกคือมันแตกเลยลองเบาๆสักอ่ะเดือนละห้าร้อยถ้าอยากมีแรงใจแบบฉันก็โอเคอ่ะลองแบบที่มันปันผลให้เราได้เห็นเออมีอะไรแรงกระตุ้นอะไรนิดหน่อยคลิปนี้ก็ประมาณนั้นแล้วกันทุกคนแล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะมาอ่านแล้วเดี๋ยวจะไปคิดวิธีทำคลิปต่อไปก็อยากให้ทุกคนหันมาเริ่มลงทุนเก็บออมเพื่อตนเองในอนาคตแล้วพอเราได้เริ่มลงทุนนะมันจะเริ่มสบายใจว่าโอเคฉันก็ไม่ใช่สิ้นไร้ไม้ตอกนะวันหนึ่งก็จะเป็นสะใภ้มันก็เลยทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายกับตัวเองได้ขึ้นเยอะเลยโอเคทุกคนไปอากาศร้อนมากขึ้นห้องก่อน